ก็คืองดสังสรรค์รื่นเริงนะ แต่ก็ขอมีผีเสื้อไว้นิดนึงนะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ต่อเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้เนาะ พูดถึงการสูญเสีย <sighs> เป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงมากถ้าจะพูดถึง สามสถาบัน อืม เป็นเรื่องที่เราคิดว่าคนที่รู้สึกเหมือนเรา เขาก็จะมีความคิดเห็นที่ตรงกัน เป็น เป็นสิ่งที่อยู่ในใจ เวลาที่เจออะไรก็จะรู้สึกแบบสลดหดหู่อะไรอย่างงี้เฉยๆ แต่ว่าคงจะไม่ได้ออกไปพูดไปอะไร เขาเรียกอะไรนะ พลังเงียบอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งคนที่ เอ่อ ของแบบนี้นะ เราก็ไม่รู้ คือเดี๋ยวจะกลายเป็นพูดมีความรู้มากอะไรอย่างงี้ รากฐาน ต้นกำเนิด ต้องรู้ประวัติศาสตร์ คนในประเทศคือจำเป็นมากๆที่จะต้องรู้ประวัติศาสตร์ เหมือนเป็นสามเสาหลัก ที่ทำให้เป็นประเทศเราแบบเนี้ย อืม ถ้ามีเสาใดเสาหนึ่ง เกิดการสั่นคลอน ประเทศเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่สำคัญมากๆ อืม แต่ถ้าพูดไปก็อาจจะไม่ถูกใจคนที่เห็นต่างเนาะ อืม จริงๆการเห็นต่างอ่ะ ก็ได้นะ เพราะว่าเราเป็นประเทศเสรี เสรีในการแสดงความคิดเห็น แต่เราไม่จำเป็นอะว่าเห็นต่างแล้วเราจะต้องแตกแตกแยก จริงๆหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่แบบ ถ้าเราจะพูดเรื่องการการเข้าใจตัวเองอะไรอย่างนี้ เป็นทัศนคติเนาะที่ ยังไงอะว่าอันนี้คือจะพูดเรื่องอะไรไม่รู้นะ คือแตกต่างแต่ไม่แตกแยก ถ้าเป็นแบบนี้ ประเทศก็จะสงบสุขนะ เราคิดว่า รับฟังความเห็นต่าง พูดอะไรวะเนี่ย นึกถึงเพลงนี้เลย อันนี้จะเป็นการลื่นเริงไหม อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ อืม ถ้าพูดถึงเรื่องอย่างเงี้ย เรื่องสถาบันเนาะ เราก็ไม่รู้ ก็แค่อยากเล่าให้ฟังว่า เป็นสิ่งที่ก็ตั้งแต่เด็กรู้สึกรักแล้วก็ผูกพัน แล้วก็รู้สึกว่าต้องมีอ่ะ แล้วใครมาอะไร จริงๆ ไม่สามารถตอบโต้ได้เลยนะ อืม แล้วเวลาเราเห็นก็คือจะ รู้สึกแย่อะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อืม แล้วเราก็ รู้ว่าท่านก็ ทำอะไรไม่ได้มากเหมือนกัน นั่นแหละ เชื่อเถอะ ถ้าอันใดอันหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งอะสั่นคลอนไปอะ รู้เรื่อง ประเทศเราอะ จะเป็นยังไง อันนี้พูด เพื่ออะไรวะ เอาเป็นว่า ถ้าคลิปนี้ จะ เป็นประโยชน์ก็คืออยากให้เด็กรุ่นใหม่ศึกษาประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เชื่อตาม เขาว่า คิดว่าเด็กรุ่นใหม่เป็น เป็นยุคที่มีอิสระทางความคิดรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้หลากหลายมากๆเลย แต่เพียงแต่ว่าจะต้องกรองนิดนึงหาด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเชื่อคนนู้นคนนี้แล้วก็เชื่อต่อๆกันมา เออ นั่นแหละ เป็นพลังแบบคนรุ่นใหม่อ่ะ อืม แต่เราไม่เข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ทำไมแบบ เชื่อง่ายจังเลย นะ เราเป็น Gen Y นะ อืม ส่วนมาก Baby Boom Gen Y Gen Gen X Gen Y เนี่ย เขาก็จะ น่าจะ ส่วนใหญ่นะ ก็จะประมาณเราเนี่ย ความรู้สึกที่มีต่อ สิ่งเนี้ย ที่เกี่ยวกับประเทศชาติเนี่ย อืม แต่เด็กรุ่นใหม่ก็ จำนวนเยอะกว่าหรือเปล่า ไม่รู้ แล้วก็ ดู คือมีอิสระทางความคิด แต่ แต่เรามีความรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่ เอ่อ เชื่อคนง่ายมากๆ แต่ก็เป็นอาจจะเป็นส่วนน้อย ไม่รู้ แต่แค่อยากแบบ ฝากถึงเด็กรุ่นใหม่อะเนาะ ศึกษาประวัติศาสตร์ว่าทำไม ประเทศไทย จะต้องเป็นแบบนี้ เรา <laughs> เราจะไปทำเหมือน ประเทศอื่นๆ ได้ยังไงก่อน อืม ของไทยก็คือไทย อืม มันเท่ มันเจ๋งกว่าไหม ถ้าเรา ได้ข้อมูล แล้วก็ รู้สึกด้วยตัวเองได้อะ ไม่ใช่จากคนอื่นพูด ตามเขา ไม่เท่เลย ถ้า ได้จากตัวเอง หาคำตอบเอง สงสัยอะไรก็หาข้อมูลเอง มันโคตรเท่ โคตรเจ๋งกว่ามากๆเลย อืม ฝากแค่นั้น คืออะไรวะ แต่ก็คงไม่ได้มีใครจะมาสนใจนะว่าเราพูดเกี่ยวกับอะไร ประมาณนั้นแหละ อืม ไม่รู้ประเด็นสำคัญของคลิปนี้คืออะไร แต่เป็น พูดเพิ่มเติมอ่ะ อืม